พอมันมาถึงยุคที่มันทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนในเรื่องการสื่อสารการทำให้คนรู้จักเราการที่มาซื้อเราพูดง่ายเรื่องการตลาดยุคหนึ่งก็ทำเว็บขึ้นมาแล้วล่ะแต่มันยังไม่ได้แบบจริงจังอะไรกับมันมากในตอนนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นเพราะอะไรครับ
เป็นเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราทำเว็บเราก็คิดว่าทำเว็บปุ๊บ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเอง
เออ
ปรากฏว่าทำไปปุ๊บมันก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนที่ทำโบชัวร์ครับคราวนี้พอมาตอนหลังปุ๊บเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ย เฟซบุ๊กก็เป็นอีกคำตอบหนึ่งนะ
ครับอืม
เพราะว่าเราตอนแรกเราคิดแค่ว่า Facebook อ่ะมันมีแค่ ส่วนตัวเล่นอ้าว ไปมามีเพจด้วย
เออ
เพจนี่คือการทำธุรกิจละคราวนี้ผมเริ่มศึกษาอย่างจริงจังเพราะว่าเราเล่น
ใช่
Facebook เองเราก็เห็นแฟชั่นใน
อืม
นั้นมันเด้งขึ้นมาเห็นร้านเสื้อผ้าอื่นๆเฮ้ย
อืม
เราก็ได้ไอเดียว่า เอ๊ะขนาดเรายังเห็นนะ
เออ
แล้วคนอื่นเห็นนะเขาจะรู้สึกยังไงบ้างพอทำเพจปุ๊บก็เริ่มถ่ายแบบเริ่มมีแฟชั่นเซ็ต
อา อา อืม
ทำออกแบบเสื้อผ้า
อ๋อ
คอลเลกชันใหม่ๆขึ้นมา
อา
แล้วก็โพสต์ลง
ถ้าอย่างงั้นแสดงว่าเราน่าจะเป็นร้านสูทที่บุกเข้าไปใน Social Media รายแรกๆไหม
รายแรกๆนะครับ
เรียนด้วยตัวเอง
เรียนด้วยตัวเองครับใช่ผมก็ไป take course ด้วย
อืมลองผิดลองถูกเอง
แล้ว ลองผิดลองถูกเอง
ทีนี้ผลตอบรับมันดีกว่าสมัยเมื่อก่อนทำเว็บไหมครับอา
ดีเลยครับตอนนี้เริ่มดีแล้วพอมันเริ่มดีเนี่ยมันก็จะมี
อืม อืมอา
Instagram มาเพิ่มละ
อาใช่อืม
มันมี LINE แอดละ
ถูกอืม
ครับและอย่างใน Facebook เนี่ยฮะมันก็ดีตรงที่ว่ามันมีช่องทางที่ว่าเป็น inbox ลูกค้าเขาสนใจเขา inbox มาถามเราจะเห็นละว่าเวลา inbox เข้ามาเนี่ย
อา
มันเหมือนกับว่าเฮ้ยเขาสนใจนะอย่างบางคนลูกค้าบางคนพี่บัญชาเชื่อไหมบางคนเนี่ย
ครับ อา
ไม่อยากได้สูทเขาไปอ่านรีวิวผมในพันทิปเขาบอกอ่านจนเขาเคลิ้มเลยเขาวิ่งมาตัดเลยเขาบอกโหเห็นแล้วแบบอยากตัดเลย
<chuckles>
เนี่ยครับ
คิดยังไงอะว่าเรื่องราวพวกนี้มันสามารถทำให้เกิดลูกค้าได้
ตอนแรกก็ไม่คิดนะว่าโซเชียลมีเดียมันจะเข้ามาใกล้ตัวเราขนาดนี้มันมีความสำคัญกับเราขนาดนี้
อืม อา ใช่
แต่พอทุกวันนี้ปรากฏว่าโอ้โหพอมันเป็นอย่างนี้แล้วอะ
อะฮะ
มันคือ จุดที่คนห้ามมองข้ามเลยเมื่อก่อนการทำธุรกิจคนคิดว่าคุณเปิดร้านมี
อืม
location ดี
ใช่
ออกโปรโมชั่นหน้าร้านหรืออะไรก็ได้หรือ แค่นี้ก็ขายของได้ละแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ
นั่นสิ ไม่ได้เหรอ
มันต้อง reach ไปหาลูกค้าให้คนรู้จักเราด้วยแล้วเดี๋ยวนี้คนทำการบ้านเยอะ
อืม เออแต่ด้านลบหรือบางครั้งด้านที่ไม่ดีของ Social Media
มีครับแต่ว่า
อืม
เรากันได้คือเราต้องให้เขา
อา
happy ก่อนออกไปสักร้าน
ครับอืม
ถ้าเราคุณภาพถึงแล้วลูกค้า happy นะเขาไม่ทำอะไรหรอกเหมือนกับว่าหลังจากที่เอาสูตรไปแล้วเราก็ต้องบริการ
อืม อืม ต่อด้วยโอ้โฮครับคือกลายเป็นว่าทุกวันเนี้ยโลกเราเนี่ยอยู่ได้ด้วยคอมเมนต์อยู่ได้ด้วย
ต่อด้วย
Influencer อยู่ได้ด้วยบล็อกเกอร์
ใช่ครับ
กับชีวิตและโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราต้องทำธุรกิจใช่ไหมคุณโชติคิดว่า คนทั้ง3กลุ่มเนี่ยมีความสำคัญมีอิทธิพลมีต่อความสำเร็จกับธุรกิจที่เราต้องทำด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ในด้านไหนอะไรยังไงบ้างอะ
อย่างยกตัวอย่างของอินฟลูเอนเซอร์ครับก็คือว่า
ครับ
พวกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยคนตามเยอะ
อาถูก
เหมือนกับเขาเป็นไอดอลในแต่ละเรื่องซึ่งผมก็โชคดี
อืม
GMC เนี่ยโชคดีมากตรงที่ว่าได้อินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงหลายคนมาใส่สูทเรา
อืม อ๋อครับอือฮึอืม
ครับ ซึ่งเป็นการใช้งานจริงๆด้วย
อืม
แล้วสูทกับอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้ตัวเพราะว่า
อืม อืม ใกล้ตัวอา
เขาต้องใส่ ให้ออกมาดูดีมั่นใจเพื่อที่จะไป
ใช่
present เพื่อทำงานนี่ก็เป็นหนึ่งช่องทางหนึ่งการทำการตลาดซึ่ง
อ๋อ อืม ครับ
ได้ผลมาก
ออนไลน์ช่วยทำให้ร้านเราเนี่ยโตขึ้นเร็วกว่าเดิมไหม
โอ้แน่นอนครับโตขึ้นเร็วกว่าเดิมเลย
เช่นอะไรบ้างที่เห็นชัดเลย
พี่ทราบไหมเดี๋ยวนี้ปรากฏว่า เพื่อนเจ้าบ่าว
อา
ความสัมพันธ์ความสำคัญไม่แพ้กับเจ้าบ่าวเลยครับ
เหรอ
เวลาตัดสูทเนี่ยเพื่อนเจ้าบ่าวคนอ้วนมาก
ใช่
หาซื้อสูทใส่ไม่มีแล้ว
ลำบากอืม
ใช่แต่ว่าภาพเวลาถ่ายรูป
อืม
เนี่ยฮะความทรงจำเนี่ยเขาก็อยากจะมีเนี่ยฮะ
อื มมันดูดีเลยอะ
ใช่ไหมฮะอย่างเซตเนี่ยฮะเขาเป็นต่างชาติแต่ว่าผมตัดสูทโดยการที่เขาส่งไซส์มาส่งรูปมาผมตัดให้เขาได้หมดแบบนี้เลย
อืม อืม ครับ โอ้โฮ
เป็นที่มาของที่ผมจะทำสูทออนไลน์เนี่ยเพราะว่าผมวิเคราะห์ได้หุ่นได้หมดแล้วเนี่ยนี่เขาไม่ได้มาที่ร้านนะครับ
เออ สูตรออนไลน์ อา ตัวไม่ได้มาเลยอะ
เนี่ยครับ
เออแต่ส่งสเปกมา
ใช่แล้วพอบินมาถึงปุ๊บ เอาสูทไปใส่อย่างนี้เลย
มันเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับผมเหมือนกันนะเพราะว่าเรานี่คือใส่สูทมาเยอะเหมือนกันเพิ่งได้ยินคำว่าสูทออนไลน์นี่คืออะไร
คือสูทออนไลน์ผมมันจะมีเป็น2 segment ก็คือว่า
ครับ
อันดับแรกเลยไซส์ผมจะละเอียดมาก
อืม
มีประมาณ10ไซส์
โอ้โฮ
แบบ10ไซส์ใช่ไหมฮะก็คือสามารถ
อะฮะ
ดูว่าเราตรงไซส์ไหนเราสั่งได้เลย
ปุ๊บอา
อันที่2คือวัดตัวมาให้ผมบอกน้ำหนักส่วนสูง
ครับ อือฮึ
ซึ่งเนี่ยผมก็จะมีวิธีการวัดตัวอย่างละเอียด
อืม
ครับแต่สำคัญคือส่งรูปน้ำหนักส่วนสูงมา
อืม 3อย่าง
ครับแค่นี้ได้ละ
ได้สูทแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งถ้าการวิเคราะห์หุ่นคนเราครับมีหุ่นแค่5แบบเท่านั้น
โอ้เหรอครับอืม
ใช่ครับมีตั้งแต่ผอมสุดถึงอ้วนสุด
ครับ
อันนี้คืออยู่ในช่วงตรงกลางบางคนเล่นฟิตเนสบางคนเริ่ม มีพุงเริ่มอ้วนเหมือนผมอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
พุงอา อาครับ
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย
อืมอืม
ใส่สูทที่เรามีไซส์มาตรฐานได้อยู่แล้ว
ครับอืม
แต่ถ้าเกิดกรณีที่หุ่นผอมไปอ้วนไปเนี่ยส่งน้ำหนักส่วนสูง
อะฮะ อามาเพิ่ม
เพิ่ม
แค่นั้นเอง
ใช่ครับแค่นั้นเองซึ่ง
อ๋อ
ส่งที่ทำไมต้องการรูปเพราะว่า
โอ้โฮเออ
ไอ้การที่เป็นรูปมาเนี่ยจะไม่ให้เราเห็นไหล่
ครับ
การตัดสูทไหล่สำคัญ
ครับอืมไหลเทไหลธรรมดาไหลตั้ง
ถ่ายรูปมาผมดูเอง
ดูออกเลย
ใช่แค่นี้ครับ
อ๋อ
เนี่ยธุรกิจแชร์เนี่ย
ครับ คิดขึ้นมาเองว่า
คิดขึ้นมาเองครับ
มันมาจากอะไรครับเพราะว่างงมาก
มันมาจากที่ว่าลูกค้าเราอะ
<laughs> เออ
inbox ไลน์มาหาไลน์ add มาถามว่าผมอยู่ภาคใต้ผมอยู่ภาคเหนือผมอยู่
อา อา
ภาคอีสานอยากได้สูท
เออ ครับ
ทำยังไงสาขาเราก็ไม่มีเพราะว่า
อืมถูก
ไอการตัดเย็บอะที่นี่โรงงานเรามันมาตรฐานสูงมาก
ครับ
ถ้าเราไปที่นู่นแล้วเรา
อือฮึ
เป็นไปไม่ได้ที่จะไปเซ็ตโรงงานที่นู่นอยู่แล้ว
ใช่อ
ครับ ก็เลยเอาที่นี่เป็น
ืม
head เป็นที่นี่แล้วก็
อืม
หาวิธีที่มันง่ายต่อลูกค้า
อะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้วิธีการตัดสูทมันก้าวมาถึงขนาดนี้แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้สูทออนไลน์
เพราะอย่างน้อย
อืม
ดีกว่าสูทสำเร็จรูปแน่นอนความต่างคือ
อืม
ของเราเนี่ยลักษณะคือมันน่าจะเข้าไป fit size ของลูกค้าได้ดีกว่า
อะฮะอืม
ครับเพราะว่าอย่างสูทสำเร็จรูปที่เขามีขายกันนะเขาจะตัดเป็นลักษณะ
ครับ
pattern คือค่อนข้างจะตรงนิดนึงเพื่อให้มัน value กับค่าได้หลายๆคนเหมือนกับคนตั้งแต่เอว32
อา อะฮะ
33 34ใส่ตัวนี้ได้
อืม อาใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นบางคนอาจจะใส่ดีบางคนอาจจะใส่แล้วดูหลวม
อือฮึ อื
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มครับแล้วพอมาทำพิธีสูทออนไลน์กับยุคที่ใช้สื่อ Social Media ในการทำให้คนรู้จักเราเนี่ย
ครับ
มันยิ่งไปกันเร็วเลยไหมครับ
ก็เร็วนะครับแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องเสริมเรื่องนึงเพราะว่าจริงๆลูกค้า
อืม
main หลักของเราคือให้ลูกค้ามาที่ร้านแล้วก็มา
ครับ
fitting มาใส่สูทแล้วก็มาฟิตกันที่ร้านนี่แหละแต่นี้เราออกเป็นเพื่อให้ลูกค้าบางคนที่อยากได้สูทจริงๆแล้วชอบ GMC จริงๆให้ได้สูทไป
อืม อะฮะ อะฮะ ให้ได้สูทไป
ครับ
แต่จริงๆการทำธุรกิจไม่ว่าจะเล็กกลางใหญ่นะฮะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบริการก็ดีหรือว่าจะเป็นร้านสูทที่เกิดขึ้นจากเนี่ยความคิดการเปลี่ยนเกมอะไรของเราก็ดีเนี่ยมันก็จะมีทั้งช่วงบวกช่วงลบ
ครับ
จะมีช่วงที่รุ่งช่วงที่นิ่งๆบ้างหรือบางทีอาจจะมีทรุดลงมาบ้างเนี่ย
ครับ
เราก็ทราบกันดีครับว่าสภาพเศรษฐกิจปี2ปีนี้โอ้โห
ใช่เหนื่อย
เหนื่อยมือ ก่ายหน้าผากกันหมดเลยเนี่ยนะฮะ
ครับใช่ครับ
เราเจอแล้วเราปรับตัวอะไรยังไงบ้าง
คือต้องปรับตัวเข้ากับสภาวะ เศรษฐกิจ
อืม
โดยเฉพาะปัจจุบันซึ่ง
อืม
คนบางคนเขาก็จะท้อใจโอ๊ยขายไม่ดีก็ ท้อใจโทษตัวเองโทษอย่างอื่นอะไรไปหมดแต่ความจริงมันต้อง
ใช่ ใช่ อา
มันต้องมีหนทางของมันอะทุกอย่างครับผมว่านะครับ
อา คือตอนนี้เนี่ยคุณโชติกำลังบอกว่ามีวิธีใหม่มีบริการใหม่
ครับ
ซึ่ง นี่เพิ่งได้ยินก็งงเหมือนกันนะตัดสูทถึงบ้าน
ครับ ใช่ครับ
คือ
คือเป็นรถที่ถ้าเป็นชื่อก็คือว่า Bespoke On-Site Service Bespoke นี่มาจากคำว่าการตัดสูท
อืม
ตัดแบบว่าวัดตัวตัดเลย
ครับอืม
On-Site Service ก็คือว่าเราไปถึงที่บ้านคุณถึงที่ทำงานคุณ
เลยอ๋อครับ
ใช่ครับ โดยที่เราจะเอาไปทุกอย่างอะผ้าแบบ
อา อืม
ซับในกระดุม
ครับ
ไปครบทุกอย่าง
พร้อมกับสไตลิสต์และคนช่างวัด
ใช่ครับ
อ๋อซึ่งสไตลิสต์ก็เป็นคนขับรถด้วย
ใช่ครับสไตลิสต์เนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องอะไรช่วยเรื่องการที่แนะนำผ้า
อืม อา
ว่าผ้าตัวนี้ดีไม่ดีเหมาะกับโอกาสอะไร
ครับ
match กับเสื้อเชิ้ต
อา
อะไรแบบไหน
อ๋
ครับ พอวัดตัวเสร็จปุ๊บเราจะกลับมาทำงานที่โรงงาน
ครับ ครับอืม
เราก็จะ นัดหมาย
อา
กลับเข้าไป fitting สูทถึงบ้าน
เหรอครับ
เราจะไม่ทำแบบว่าวัดเสร็จปุ๊บ
อา
เอาสูทไปส่งไม่ได้พิซซ่าอย่างนั้น
ไม่ อ๋อ
เราเอาแบบที่บริการพรีเมียมไปเลย
อา ครับ
ครับ
มีดิลิเวอรีเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ดูที่คุณภาพด้วย
ใช่ครับ
อ๋ออะฮะ
ลูกค้าสามารถ ชำระโอนเงินหรือว่าจ่ายบัตรเครดิตก็ได้ไม่ได้ชาร์จด้วย
อืม อืม ไม่ได้ชาร์จด้วย
ใช่ครับ
ครับเอ๊ะแล้วก็ในเมื่อคือร้านคุณโชติเองก็มีสูทออนไลน์อยู่แล้วอะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมต้องคิดบริการนี้เพิ่มขึ้นมาอีกล่ะครับอืม
สูทออนไลน์จริงๆมันเหมาะกับต่างจังหวัดนิดนึง แบบว่า
อ๋อ
ตามภาคเหนือภาค
ไกลๆเลยนะ
อีสานภาคใต้อย่างเงี้ยครับ
อา
แต่สูทตัว
อะฮะ
bespoke เนี่ยเราไป
อา
ใน area กรุงเทพปริมณฑลได้รอบเลยครับใช่
อาปริมณฑล อ๋อ
แต่ถ้าเกิดจังหวัดที่ไม่ไกลมากอย่างโคราชนครสวรรค์ที่มันไม่ไกลจนในกรณีเราก็ไปนะครับ
ครับ อืม อืม เราก็ไปด้วย
ครับ
นี่คิดเองต่างหากไหมเนี่ย
คิดเองครับคิดเอง <laughs> คิดเอง
<laughs> จริงเหรอครับอ๋อ
เราก็มีบทเรียน
อ๋อ
ก็ต้องสอนอะไรเราบางอย่างแล้วแหละว่า
อ๋อ
ต้องปรับตัวยังไง
ต้องปรับตัวยังไง
ครับ
นี่น่าจะเป็นรายแรกเลยเปล่าครับ
รายแรกเจ้าแรกเลยครับ
เจ้าแรกที่บริการตัดสูท on-site ถึงที่เลย
ใช่ครับจริงๆอาจจะมีก่อนหน้านี้แต่ว่าผมว่าของผมเนี่ยมาพร้อมกับความเป็น
อา
GMC อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไปด้วยแบรนด์ไม่ใช่ว่าไปด้วยใครไม่รู้จักแล้วไปตัดถึงบ้านคือแบรนด์เราก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งแล้ว
ถูก
เพราะฉะนั้นการที่มีชื่อเสียงแล้วเราออกไปหาเขาอ่ะ
ครับ
เขาก็อย่างน้อยเขาก็เชื่อมั่น
อ๋อ
ในแบรนด์ของเราครับ
ครับ